ประเภทของเพลงสากลมีดังนี้ 1. เพลงคลาสสิก เพลงคลาสสิกหมายถึงเพลงที่มีคุณค่าด้านสังคีตศิลป์ชั้นสูงที่มีแบบแผน หลักไวยากรณ์ และมีกระบวนแบบเป็นเลิศ ซึ่งสังคีตกวีนิพนธ์ขึ้นด้วยวิธีบันทึกทุกส่วนประกอบของบทเพลง ได้แก่จังหวะ ทำนอง เสียงประสาน ลีลาสอดประสาน ตลอดจนองศาความดังเบา ลงเป็นตัวโน้ตบนกระดาษเพื่อกำหนดเป็นมาตรฐาน ให้นักดนตรีทำการบรรเลงหรือขับร้องตามโน้ตอย่างเคร่งครัด 2. เพลงป๊อปปูล่า เพลงป๊อปปูล่าหมายถึงเพลงที่ได้รับความนิยมจากมหาชนในแต่ละยุคสมัยอย่างกว้างขวาง เพลงป๊อปปูล่ามีคุณลักษณะเกือบตรงกันข้ามกับเพลงคลาสสิก คือประพันธ์เพลงขึ้นอย่างง่ายๆ 3. เพลงศาสนา เนื่องจากจุดเริ่มต้นของเพลงคลาสสิกเกิดจากนักบวชในศาสนาคริสต์เป็นผู้คิดค้นคว้าและสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อใช้ในศาสนพิธีและสวดสรรเสริญพระศาสดา ซึ่งในแต่ละโบสถ์จะมีเนื้อเพลงที่มีความแตกต่างกันไป 4. เพลงฆราวาสหรือเพลงบันเทิง เพลงบันเทิงคือเพลงที่ใช้นอกโบสถ์สำหรับฆราวาส ไม่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับศาสนา เป็นเพลงที่เผยแพร่ออกมานอกโบสถ์และนอกวังของราชวังหรือขุนนางในยุโรป ใช้บรรเลงหรือขับร้องเพื่อความบันเทิงในงานรื่นเริงต่างๆ 5. เพลงขับร้องแนวเดียว เพลงขับร้องแนวเดียวหมายถึงเพลงขับร้องที่นักร้องคนเดียวขับร้องตั้งแต่ต้นจนจบ อาจมีวงดนตรีบรรเลงประกอบหรือวงขับร้องประสานเสียงขับร้องสนับสนุนก็ได้ แต่จุดเด่นอยู่ที่เสียงขับร้องเดี่ยว 6. เพลงขับร้องหมู่ เพลงขับร้องหมู่หมายถึงการขับร้องเดี่ยวด้วยนักร้องหลายคนขับร้องเพลงเดียวกันไปพร้อมกันตามโน้ตแนวเดียวกัน 7. เพลงขับร้องหลายแนว เพลงขับร้องหลายแนวหมายถึงเพลงขับร้องหมู่ที่แยกเป็นหลายแนว สามารถแบ่งได้เป็นสี่แนว ประเภทของเพลงคลาสสิกมีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ